วัฒนธรรมการกินลาบของภาคเหนือมีความลึกซึ้งและมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคนล้านนา ไม่เพียงเป็นอาหารพื้นเมืองยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับประเพณี ความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างแน่นแฟ้น ดั่งคำที่กล่าวในล้านนาว่า บ่มีลาบ บ่มีงา หมายถึง ถ้างานไม่มีลาบก็เหมือนไม่ใช่งานจริงๆ
ตอนเปิดร้านที่บ้านเนาะใหม่ๆเนาะเราพอดีพ่อป่วยเนี่ยผมก็เลยมาเปิดร้านที่บ้าน จังหวะที่มาเปิดอะเราเปิดข้างในบ้าน คนแถวนี้เขาก็บอกว่าในบ้านมันจะขายได้ไงมันไม่ใช่แหล่งชุมชนเปิดยังไงก็เจ๊งเขาบอกงี้นะเขาบางคนเขาก็มองโอ้ยเจ๊งขับรถผ่านหน้าบ้านมองไม่มีคนเจ๊งเขาก็หัวเราะเราเจอมาทุกอย่างบางคนก็พูดต่อหน้าเลยเปิดยังไงก็เจ๊งมันไม่ไหวหรอกเปิดข้างในบ้าน ลึกเกินไปและซอยแถวบ้านเรารถไม่ผ่านเลย สวัสดีครับผมนิคมฟูแสงนะครับเป็นเจ้าของร้านโรงลาบแม่ต๋ำนะครับร้านเก่าพ่ออยู่ตรงสี่แยกแม่ต๋ำนะร้านเก่าชื่อแม่ต๋ำลาบซ่า ตอนที่เขาเส้นเลือดแตกมันขายดีจนไม่มีเวลาพักพอพ่อล้มป่วยก็เอาพ่อมารักษาตัวที่บ้านก็เลยมาเปิดร้านตรงนี้ได้8 ปีเข้าปีที่9โฮงเนี่ยมันเหมือนกับโรงเรียนโรงพักโรงฆ่าสัตว์เพราะฉะนั้นเขาก็เลย ใจจีว่าโฮงลาบ ขั้นตอนการทำลาบนี่ก็เริ่มจากต้องไปหาเนื้อมาก่อนที่พ่อใช้จะเป็นเนื้อส่วนขามันจะดีขาหน้าด้วยนะเนื้อส่วนขาหน้านี่มันจะละเอียดแล้วมันจะเป็นเส้นได้เนื้อมาก็เอาเอ็นที่เนื้อออกก่อนแล้วก็มาลาบแล้วเลือดเพี้ยดีก็ปรุงให้เสร็จสับแล้วก็ค่อยใส่ทีหลัง ดีเนี่ยคือมันจะออกขมพอเราปรุงเราจะให้มันมี3ระดับนะครับขมอ่อนขมกลางขมปี๊ดแล้วก็น้ำเพี้ยเนี่ยเราต้องเอาไปต้มใส่ตะไคร้น้ำเพี้ยนี่เขาจะขมอ่อนๆพอเราต้มกับตะไคร้นี่จะออกรสหอมนัวนะครับพอเราได้เราก็ใส่ขวดไว้ดีก็ใส่ขวดแยกไว้เพี้ยก็แยกไว้
น้ำเพี้ยเมื่อนำมาต้มกับตะไคร้จะทำให้ได้ความหอมกลมกล่อมมากขึ้น น้ำเพี้ย คือขี้อ่อนที่อยู่ในลำไส้ ดี หมายถึงน้ำดี ซึ่งเป็นของเหลวที่ผลิตโดยตับ
น้ำพริกเราทำเองนะครับขั้นตอนทำน้ำพริกมันก็มีเหมือนกันเครื่องเทศก็เหมือนกันก็มีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกต้องมี2ชนิดนะครับพริกชี้ฟ้ากับพริกเม็ดใหญ่ปริมาณก็เท่าๆกันแล้วก็มีมะแหลบมะแขวนเมล็ดผักชีแล้วก็ดีปีแต่ของเราไปอบพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนพอไปอบพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันไล่ความชื้นได้หมดถ้าเราอยากให้แห้งเท่าไหร่แห้งจนกรอบมันก็แห้งมันไม่มีเชื้อราแล้วทีนี้มันก็ดีหน้าฝนมันไม่ฝนตกทั้งวันถ้าช่วง มีแสงออกมา ความร้อนมันก็จะระอุอยู่ในนั้น แต่ถ้ามันร้อนจัดๆเนี่ยเราไม่ต้องการให้ร้อนเราต้องการให้อุณหภูมิมันคงที่เราก็เปิดพัดลมออกเปิดพัดลมคือการไล่ความชื้นออก แล้วก็มาคั่วมาโม่หยาบโม่ละเอียดแล้วก็ผสมให้มันออกรสนัว สั่งซื้อในเพจได้ครับในเพจหรือมาที่ร้านสั่งซื้อที่ร้านก็ได้เบอร์โทรนะครับ 0834747753 ครับ การันตีความอร่อยของทางร้านนะครับผมไปแข่งลาบผมลง2เมนูเนาะ เมนูลาบเนื้อกับลาบหมู ลาบเนื้อนี่ได้รางวัลชมเชยนะครับลาบหมูนี่ได้ติดรางวัล รองอันดับ2ของถ้วยททท.ก็ร่วมกับชุมชนกาดไหลต้าไปงานในเมืองนะครับอย่างงานรับ นายกเศรษฐารับรัฐมนตรีอะไรพวกนี้ครับก็ไปทำลาบให้เขาในงาน ผักที่ปลูกไว้นี่นะมันจะเป็นผักสมุนไพรเนาะ มันออกทั้งปี มันจะออกทั้งปีอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดเขาใจนักเนี่ยเขาเด็ดมันทุกวัน เขาต้องรอมันโป่ง แต่ถ้าเขาบ่มีปุ๊บเขาต้องไปซื้อผักทดแทน เขาซื้อจีนมากิโลละ300โลหนึ่งทำได้อยู่ประมาณ12จานจาน100 บาท1กิโลต้องได้ 1,200 พลังงานแสงอาทิตย์นี่พอได้ฟรีนะของกรมเกษตรเพราะว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนเขาสนับสนุนเราทำน้ำพริกแล้วเขาก็มาตรวจ เราทำจริงเครื่องผสมนั่น อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทที่เป็นถังใหญ่นะเครื่องโม่นี่พ่อใช้มานานแล้วตอนนั้นซื้อมา 7,000 หรือว่าอะไรนี่แหละ น้ำพริกลาบนี่เอาง่ายๆว่าต้นทุนจริงๆอ่ะ400แล้วขายกิโลละ800ถ้าต่ำกว่านี้คือไม่ได้ค่าแรงเรายังไม่คิด มันไม่ได้อยู่ที่เงินนะ ปัจจัยจริงๆมันอยู่ที่ความสุขเราเพลินกับมันเราอยู่ได้ทั้งวันมันไปที่อื่นมันก็ไม่เหมือนอ่ะ ในการทำร้านที่มีลูกค้าเยอะๆนี่เทคนิคมันมีอยู่แล้ว คือความสะอาดหนึ่ง ดูแลเอาใจใส่อย่าให้เขารอนานถ้ารอนานก็ต้องบอกเขาก่อนว่าตัวนี้ใช้ไฟอ่อนนะตัวนี้ อธิบายให้เขาเข้าใจคือคนหิวอ่ะเข้ามาต้องอยากได้กินเลยอย่างเงี้ย ต้องอย่าให้รอนาน ที่ผ่านมาได้คือความอดทนอดทนแล้วค่อยๆพอคนกินเขากินเขาก็บอกต่อครับบอกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พอเราขายได้เนี่ย100 200ก็เราก็ต้องเก็บจ่ายให้น้อยที่สุดประหยัดให้มากที่สุดทนกับมันอยู่งั้นแล้วจะหลุดจากตรงนั้น คนที่อยากเปิดร้านอาหารนะครับเราต้องลงมือทำพอเจอปัญหาอย่าท้อไอ้เรื่องล้มมันล้มกันทุกคน ต้องล้มแล้วเราก็ทำต่อเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองประสบการณ์จะช่วยครับไปเรียนกับคนที่เขาทำได้ก่อน ทุกอย่างปรับปรุงได้ถ้าอย่างเด็กๆอยากเรียนเรื่องลาบหรือน้ำพริกอยากเรียนรู้ตรงที่บ้านของพ่อตรงที่ร้านของพ่อเนี่ยก็มาได้ไม่คิดตังค์จะสอนให้หมดเลยอยากถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลัง นะครับ
สุดท้ายนี้ สำหรับใครที่อยากจะลองเปิดร้านอาหาร สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องกล้าที่จะลงมือทำ อย่าไปกลัวอุปสรรค อดทน ฝึกฝน ลงมือทำมันทุกวัน แล้วสักวันจะเป็นวันของคุณ